สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวคำกะ อันมาหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าอันมื้อนี้ไอ้โหดเพิ่นมา ลิ้นนำเด้เนาะพี่น้องก็เลย สิไปเก็บหมากกระถินเนาะพี่น้องสิไปเก็บหมากกระถินเฮ้อไอ้โหดเนาะพี่น้องเพิ่นมาลิ้นนำเด้อยู่เถียงไห้เถียงหน้าเนาะเก็บหมากกระถิน เก็บหมากหุ่งแล้วก็เก็บอันโหซิเคอร์เฮ้อเพิ่นมือเนาะพี่น้อง อันอยู่กับน้องเอตอนนี้ก็พากันสิพากันไปเก็บกับน้องเอเนาะเก็บของอัน ฝะเฮอไอโหดเนาะพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องไปเก็บอยู่หนองสาพุ่นละเนาะน้องเอ สบายดีบ่น้องเอกะสบายดีบ่ลูก อ่านดื้อมาดื้อน้องเอกก็บ๊ายบายแล้ว <laughs> หากก็สบายดีพี่น้องบ๊ายบายแล้วน้องเอนะ เดี๋ยวไปกันเนาะพี่น้องไปเก็บมะกะถินกัน แม่จะให้น้องเอ เก็บไปเก็บจะข้ามสิไปเก็บมากระถินก่อนเนาะพี่น้องเก็บมากระถินแล้วแล้วเราไปเอามะฮุ่งเราจะมาเอาฮูซิเคอร์เนาะพี่น้อง เอิ้งนะคะ ไอ้โหดเพิ่นก็เดินทางมาแต่พูนละมาคุกยามเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาเยี่ยมยามได้มื้อนี้ มาให้มาหน้า ไปหาได้บ่ลูก เดโฮซิเคอร์กะ น้องน้องฟ้ากันยังบ่ทันแห้งพี่น้อง ไป ห้องโซนนี้ก่อนบ่ เอาเอาเอามาไปเอามากระถินนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ยังมาเอามาหุ่งนี่เด้ต้องมาหุ่งเสาค่ำกะพี่น้อง ดกได้ <laughs> สองโป๊กเขาได้กินนะมา น้องเอไว้จะแค่น้องเอ มาลูก เอาแม่น้องเอ ตอนนี้สาวคำก็เอาหมากกระถินก็ได้หลายเติบเลยเนาะพี่น้องกะสิอัน พอละเนาะแล้วก็เราก็สิพาพี่น้องออกไป เก็บหมากหุ่งบัดนี้ก็เนาะพี่น้อง อยู่นอก
มาซอยเลยลูกวงเลยลูกมาพี่มา มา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 พี่ลูก ไปเอามาหุ่งมาพี่น้องวันนี้ก็ได้ มากระถินก็ได้เต็มถุงยางพี่น้อง อ่ะ น้องเอเก็บมากระถินเต็มถุงยางบ่เอนี่น้องเอก็เก็บเต็มถุงยาง มาลูกมา แล้วมันเก็บมาถินเท่าลุงโหดสำหรับ เก็บมากระถินเท่าลุงโหดจ้า เอาบักไอ้ปะ ไปลูกไป ไปยังมาลูก นี่ อย่าขึ้นมานะแม่ได้ถ้าอยู่ฮันเดอร์ มาน้ำเดอร์ มาฟังเอามาหุ้งก่อน ละน้อยเอามาอ่ะมากระถินนี่ตัวซื้อละน้อย ถ้าอยู่เนาะเด้อจะห้ามมาได้น้ำยังยุบเด้ งามเด้ อย่าห้ามมาได้อย่าให้น้องห้ามมาได้ มันจะน้ำยังยุบเลย เอาหน่อยเด้อเด้อ หนึ่งสองสาม จำละ เอาหน่อยนี่เนาะ หน่อยนี่เนาะ โอ้ยได้ไปโหดน้ำเยอะแล้ว เกี่ย ช้าแหละน้องเอ๋ เก็บมาทุ่มก่อน อย่ามาได้น้องเอ๋ อย่ามาได้ นี่ น้ำ กินก่อน เอาไป ไปลูกไป ย่างน้องเอมาพี่ มาได้บ่เอบ่ล้มบ่ลูก เอาหัวซิกเกอร์ก็ อืม เบิ่งลูกเบิ่งน้องเอกก็ได้ ซอยพี่น้องเอ้ย ดูแต่ให้ได้ลูกชายก็ได้เบิ่งเบิ่ง ถือมาเพลงผู้เอามือเฮ้ยโหด ไป เมื่อตัดอยู่เพลงพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไอ้โหดไปจักเราไปทางใดอยู่ที่นี่ เอาไปห้องเราอยู่ที่ จะมาสั่งไปเฮ้อละ มัน มันเอาพาตัดก่อน ไม่ใช่แล้วก็พาเนาะเด็ดบละน้อยพาละน้อย มีดเพิ่นเออมีดเอ้ยห่อได้อ่ะ โอ้ยมีห้าวแต่ให้ลูกก็ห่อเลย มีดเพิ่นเอามามึงนะ มีได้ห้าวเลยนี่ โอ้ย มีโอ้โห ฮอนมีห้าว
มาหุ้มก็มีเรื่องให้ทุกอย่าง หาทุกอย่างนี่นี่เดียวบ่
อืม ก็หาอยู่ ยางเยอะเนาะ
อยู่ทงยางนี่ก็แม่นมะฮุ่งแล้วก็มากระถินเนาะพี่น้องแล้วก็โฮซิเคอร์เยอะเอาไป ฝากไอโหดเนาะ เดี๋ยวไปกันเนาะพี่น้องไอโหดละท่าอยู่เดินย่างไปพุ่นแล้วเนาะพี่น้องไอโหดอยู่พุ่นอยู่เทงเขาสแป๊บเนาะ สักคำกับเกมเคิงไปฝากเพิ่นเด้เพิ่นมาลิ้นมือนี้กันเนาะพี่น้อง ก็เลยเกมเคิงฝากเพิ่น เด้ เพิ่นอยู่พุ่นแล้วเนาะพี่น้อง นักเติบเด้ เด้เนาะพี่น้องไอโหดเพิ่นก็นั่งลิ้นอยู่พุ่นละ พากันเฮ็ดพี่เลยเด้ <laughs> นั่งแค่ว่าบ่
แอนเบลอยู่
เออ เอามาหุ่งกับนี่มาฝากเจ้า
อ๋อที่โทหลายเลยอันนี้
<laughs> เลย ไอ้นี่แหละ กับโหสิเคอร์
อืม
พ่อบ่ไอโหดมากระถิน
ลายนะนี่ก็ได้
มันมีพ่อก็ไปเอาอีก <laughs> อันเมื่อกี้นี้ ก็เลยบิไดเอาเหิงไปเลยยัน
โอ้เอาสามน้อยปุ๊
ให้เจ้าท่า กินส้มยัน
เด้
เอาอีบ่มากระถินแก่หลายอยู่
พอละพอละ
สิ
นี่ก็ลายแล้วเต็มกระตารถ
เพิ่นสิเมื่อแล้วได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยเอาเครื่องมาฝากเพิ่น
อืมขอก็มดก็เจอหลายๆเด้อสอกคำ
<laughs> เลย
ขอให้ซ่องผ่านไวๆ ขอให้เอฟ
เลย
ซี หลายๆ ให้ได้เจอ เอฟ ซี เจอดีหลายๆคนเด้อ
โดยขอบใจ
มาสนับสนุนสอกคำให้สอกคำผ่านไวๆ
<laughs> อืมขอบใจหลายๆเพิ่นก็สิเมื่อบ้าน
สอกคำก็เจอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสอกคำก็ได้
<laughs>
สอกคำก็เจอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเทะเลกะหาแนวฟ้าแนวตอนตลอด จนค่อยมีเยอะกล้ามาพุละ
เลย
เราเอาเฮอตลอดเกงเจอแล้วแน่
<laughs> อ่าขอบใจเนาะพี่น้องไอ้โหดเพิ่นก็มือแล้วค่ำแล้วเด้ เพิ่นก็มือแล้วบ้านก็อยู่ไกลเติมเนาะ นี่ขี่รถมือแล้วมือทางโคกพุ่นละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ เด้มือแล้วตอนนี้ก็ค่ำๆเลยเนาะพี่น้องไอ้โหดเพิ่นก็ได้มือแล้ว และโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไป แต่พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย